ก็ต่อเมื่อมีสัมมาทิฏฐิเป็นตัวกำหนด สัมมาทิฏฐิมรรคจำไว้เลยนะสัมมาทิฏฐิมรรคเป็นประธาน เป็นใหญ่ในการที่จะตัดสินสิ่งนั้นถูกหรือผิดสติจะถูกหรือผิดจะต้องประกอบไปด้วยสัมมาทิฏฐิเสมอที่รู้ว่าอะไรคือทุกข์ และแยกทุกข์กับสมุทัยให้ออก ไม่ใช่แยกไม่ออกเลยไม่ใช่เหมารวมปนเปกันหมดว่าไออารมณ์เนี่ยคือสมุทัย อารมณ์มันจะเป็นสมุทัยที่ไหนเราไม่มีอยู่ในโลกนี้อารมณ์ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม มันเป็นทุกขสัจจะ คือก่อให้เกิดทุกข์ได้ก็จะเป็นอะไรไปก็เมื่ออารมณ์เป็นก่อตัวก่อให้เกิดทุกข์ได้ทุกข์จะเกิดก็เกิดขึ้นตามธรรมดาอยู่แล้ว จิตก็เป็นทุกขสัจจะก็เป็นตัวที่จะแสดงความทุกข์ผ่านอาการต่างๆของอารมณ์ที่มันจะเกิดปรากฏได้ มันเป็นธรรมชาติที่ต้องรับอารมณ์อยู่แล้ว ใช่ไหม แต่ไอความอยากที่ไม่ให้จิต รับกระทบอารมณ์ นี่คือแก่นแท้ของสมุทัยที่เราจะต้องรู้ให้มันได้ เราไม่เคยมารู้ตัวเนี้ย
ถ้าแสดงว่าสติที่เป็นอัตโนมัตินี่มัน